ปืนกลเล็ก S R สาม M ที่ดีที่สุดในการใช้งานในเกม ปรับแต่งอย่างไรเพื่อให้ความแม่นยำในการยิงปืนพก และเสถียรภาพในการเล็งพร้อมกัน วิดีโอนี้จะนำเสนอข้อดีข้อเสียของ S R สาม M ในเวอร์ชันปัจจุบัน และการสอนปรับแต่งหลายแบบ S R สาม M เป็นปืนกลเล็ก ระดับ สาม ที่กำหนดโดยผู้พัฒนา การสร้างความเสียหายและความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ S มาตรฐาน สร้างความเสียหาย สามสิบหก ต่อการยิงครั้งเดียว สร้างความเสียหายต่อเกราะ สี่สิบแปด พร้อมอัตราการยิง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด สร้างความเสียหายต่อเนื้อและเกราะสูงมาก มีคุณสมบัติของลำกล้องขนาดใหญ่ด้วย สามารถกำจัดศัตรูที่มีความทนทานเท่ากันได้ใน สอง นัด ในฐานะปืนกลเล็กยังมีข้อดี คือการยิงปืนพกที่แม่นยำสูง และป้องกันการล้มได้ดี ข้อเสียหลักของปืนนี้คือระยะยิงพื้นฐานสั้นเกินไป มีเพียง สิบห้า เมตร เมื่อติดลำกล้อง สิบแปด เมตร สูงสุด ยี่สิบสอง เมตร ความเสียหายจะลดลงครึ่งหนึ่งของโถงทางเดินในเขื่อน ความเสียหายที่ลดลงจะเทียบเท่ากับ เอฟ จี ลบห้าสิบสอง แต่ข้อดีคือ แม้จะลดลงเร็ว แต่ก็สิ้นสุดเร็วเช่นกัน การลดทอนสุดท้ายคือ ศูนย์จุดหกห้า เท่า ยังดีกว่าปืนกลเล็กอื่น ๆ มาก สามารถยิงได้ไกลขึ้นเล็กน้อย S R สาม M มีวิธีการปรับแต่งมากมายในปัจจุบัน สามารถปรับแต่งน้อยหรือมากก็ได้ สามารถเน้นการยิงปืนพกหรือผสมผสานก็ได้ หรือปรับเป็นปืนไรเฟิลด้วยระยะยิงสูงสุด ยี่สิบสอง เมตร แต่ผมไม่ค่อยแนะนำวิธีการปรับแต่งปืนไรเฟิลด้วยระยะยิงสูงสุด ส่วนใหญ่เป็นเพราะการถอดที่เก็บเสียงแบบหมุนออกทำให้เสียคุณสมบัติมากเกินไป มีราคาแพงมากและคุณสมบัติขัดแย้งกัน ระยะยิงสูงสุดยังคงเป็น ยี่สิบสอง เมตร ต่อไปนี้คือแผนการปรับแต่งและแผนภาพคำแนะนำ ก่อนอื่นคือวิธีการปรับแต่งสำหรับการยิงปืนพก แบ่งออกเป็นการปรับแต่งระดับน้อย ปานกลาง และสูง ระดับการปรับแต่งที่สูงขึ้นทำให้ค่าการยิงปืนพกสูงขึ้น ความแข็งแกร่งในการยิงปืนพกของ S R สาม M จริง ๆ แล้วยังอ่อนแอกว่า เอ็ม พี เจ็ด เล็กน้อย ในแง่ของความรู้สึกมันไม่เร็วเท่า เอ็ม พี เจ็ด แต่ข้อดีคือความแม่นยำและวงกระสุนเล็กลง บวกกับอัตราการยิงที่ช้าลง แมกกาซีน สามสิบ นัดจะใช้งานได้นานขึ้น จากนั้นคือวิธีการปรับแต่งแบบผสมผสานซึ่งมี สาม ระดับ ยิ่งระดับสูงขึ้น เสถียรภาพ และประสิทธิภาพ การยิงปืน พกก็จะยิ่งดีขึ้น เมื่อเทียบกับการยิงปืนพากล้วน ศักยภาพสูงสุดสูงขึ้น ยังสามารถกระโดดฆ่าได้ การยิงปะถลังที่กำบังก็ไม่กลัว สุดท้ายคือแผนการปรับแต่งสูงสุด การปรับแต่งสูงสุดนี้ช่วยลดความขัดแย้งของคุณสมบัติได้มากที่สุด พร้อมกันนั้นก็รักษาการยิงปืนพก เสถียรภาพ และระยะยิงสูงสุด ลำกล้องยังสามารถเปลี่ยนเป็นลำกล้องพิเศษ S R สาม M Shadow Strike ได้ การยิงปืนพกจะแม่นยำขึ้น แต่จะเสียระยะยิงไป สอง เมตร มาเริ่มการต่อสู้จริงกัน ในเกมนี้ผมใช้รุ่นสูงสุดสำหรับการยิงปืนพกกล้วน เล่นในแผนที่ Black Cage ความลับสุดยอด บางคนอาจจะถาม ทำไมรุ่นสูงสุดถึงใช้ปากกระบอกนี้แทน ดี ที เค ดี ที เค เพิ่มการยิงปืนพก สิบสอง Precision รัสเซียนี้เพิ่ม แปด แต้ม แม้จะน้อยกว่า สี่ แต้มในการยิงปืนพก แต่จะช่วยควบคุมแรงถีบแนวนอน เมื่อการยิงปืนพกสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าแต้ม สี่ แต้มนี้ไม่สำคัญ การลดแรงถีบแนวนอนจะทำให้ยิงได้แม่นยำขึ้น กลับมาที่การต่อสู้ครั้งนี้ ในพิพิธภัณฑ์น่าจะมีคนประมาณ สอง ถึง สาม ทีม เปิดใช้งาน ulti แล้วบุกทันที แต่กลับต้องขึ้นลิฟต์ช้าๆ มามาเปิดประตูประตู นายขึ้นทีหลัง ฉันต้องขึ้นก่อน ฉันไม่รู้ ที่โถงทางเดินเล็กๆตรงนี้ อัตราการยิงของปืนพกนั้นใกล้เคียงกัน เพียงแต่ผมเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ว้าว ทหารคนนั้นใช้ปืนอะไร นี่มันไม่ใช่ปืน พี ที เอ็ม ที่ปรับแต่งเหมือนกับ Always All the Way เหรอ ดูเหมือนรอบนี้ผมจะฆ่าได้หนึ่งตัว จริงๆ แล้วรอบนี้ผมได้ สาม kill และ สาม assist เสียงฝีเท้ายังไม่หยุด ยังมีอีกทีมอยู่ในอาคาร ทีมนี้ระดับ สอง มีคนกลิ้งอยู่ทางซ้าย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เวนเอ๋ย เรียกเพื่อนสนิท มาสู้กันเลย ให้ฉันเป็นโล่ เหลือคนเดียวแล้ว เหลือคนเดียวแล้ว แต่ผมยังขึ้นไปไม่ได้ ใจเย็น ใจเย็น ฉันควรจะมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ตรงนี้ แต่คุณก็ยิงคนสุดท้ายของพวกเขาไปแล้ว ดังนั้นเราต้องใช้ประโยชน์จากการที่พวกเขากำลังชุบตัว อันนี้ Blue Sky C Daniel ได้พูดไปแล้ว คุณเป็นสตรีมเมอร์ หรือผมเป็นสตรีมเมอร์ คุณทำให้ผมพูดไม่จบ เพิ่งจะกำจัดสองทีมในพิพิธภัณฑ์และกำลังจะเก็บของ มีอีกทีมเข้ามา มันไม่ยุติธรรมเลย โอ้โห ยังมีอีกห้องหนึ่งในอาคารด้านโน้นที่กำลังหาตำแหน่ง ไม่มีทาง ต้องซ่อมเสื้อเกราะกันกระสุนระดับ หก ของผมเท่านั้น แย่แล้วยังมีสาวอินเดียอีก อย่ารีบฉันกำลังจะฟื้นฟู ฉันกำลังฟื้นฟู อ่า ไม่เป็นไร ฉันยังมีอีกชีวิต พวกเขาทำให้เส้นทางของตัวเองถูกปิดกั้น มาเลยสิ ฉันจะสู้กับคุณ ไม่ได้ฉันต้องฟื้นเลือด ถูกทำให้ตายด้วยวงแม่เหล็กไฟฟ้า โอ้ จะถูกทำให้ตาย มันยากที่จะทำให้คุณเชื่อฟัง สามทีมสู้กับหนึ่งทีมใช่ไหม ต้องรอดให้ได้นะ นี่มันเป็นระบบจับคู่ SR สาม M หรือเปล่า ทำไมถึงมี SR สาม M เยอะจัง แถมยังใช้ปืนเหมือนกันกับฉันอีก เก็บของในอาคารเสร็จได้กำไร สาม ล้าน ปกติแล้วเพื่อนร่วมทีมทั้งสองคนตาย ควรจะไปแล้ว แต่ผมเป็นสตรีมเมอร์ต้องทำตามแผนการรีไซเคิล House ดังนั้นผมต้องไม่ไปก่อน ในเกมนี้มี สี่ ทีมในพิพิธภัณฑ์ ใน Tower of Babel น่าจะมี สอง ทีม ตอนนี้เหลือแค่ทีมเดียว ร้องไห้ มี Blue Sky C อยู่ทางขวา ฆ่าได้หนึ่งตัว อีกสองคนอยู่ในห้องสอบสวน มองจากห้องนอนไม่เห็นเพื่อนร่วมทีมกำลังจะมาอีกแล้ว สู้ สาม ต่อ สอง รอ ulti แล้วก็จบ กระตุ้นศัตรู ฉันจะไม่ใจอ่อนกับคุณ โอ้โห รอ ulti ของฉัน ฟังเสียงแล้วเล็งยิง คนที่อยู่ในห้องนอนแม่นยำมาก กระโดดออกจากกล่องแล้วยิงผมตายพอดี แต่ทหารก็ยังคงใช้ ปืน พี เค เอ็ม ที่ปรับแต่งเหมือน Always All the way ฆ่าพวกเขา นั่นคือสองคนนี้ก็ถูกฉันฆ่า ในเกมสุดท้ายนี้ได้กำไรทั้งหมด สี่ ล้าน มูลค่าการตาย เก้าร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 เอาล่ะ สรุปสำหรับ SR สาม M ผมคิดว่าปืนนี้ยังคงเป็นปืนกลเล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบัน ยิงปืนพกหรือเล็งก็ทำได้ แม้ว่าระยะยิงพื้นฐานจะต่ำที่สุด แต่ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้จริง จะสูงกว่าปืนกลเล็กอื่นๆ ปืนกลเล็ก ขอบคุณทุกคนที่รับชม